ฟังได้ก่อน
ลาไปก่อน
ลาไปก่อน
<laughs> กดกดติดตามไปเด้อบ้างดิ
พ้อกันใหม่
เออก็ติดตามให้เบิ่งนี่เด้อ
เสนาพอกันไหมบ้างดิ
เดี๋ยวหน้าพอกันไหม
เออ
เออ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ชาแนลครับวันนี้มายัง
อืมบ้านคุณย่าค่ะ
วันนี้มาบ้านย่าแถวพี่น้องมาบ้านยายมาบ้านยาย
ห้องไว้แต่สี่โมงเหรอ
อืมตอนนี้สี่โมงแล้วซื้อ
ที่จะไปอาบน้ำ
พาย่าเฒ่า ย่าทวดมาแล้วนะ
อ๋อไม่ใช่ย่าเท่าย่าทวดทั้งหมด
เดี๋ยวพี่น้องนั่งเลยเออเหียงละเหียงยาย
เกี่ยวมา
แกงเฮ็ดได้กินของเขาเทียบว่าปีนี้ไปกินได้เทียอะไรบ่บ่ได้กินอยู่
เล่ก็เอามาเมื่อเช้า
ได้อยู่ได้หลายอยู่บ่
เทิงเฮ็ดละโงกเทิงเฮ็ดปวก
อืมอันนี้แก้วดีลุยนี่นี่ลุยบักมาก
โอ้ยบางๆยี่ต้นเท่าหลายเสียดิ
บ่เออซื้อมาไว้เราทราบบ้างแล้ว
เออแต่จะซื้อฮะรุ่น
กับกุ้งซื้อมาให้ ซื้อกุ้งไม่แล้วแล้วมักแต่หนึ่งกุ้งกินกับเขาวพี่น้องมันกินปลาเอ้ยไปกินอันนี้บ่ได้ กินไก่บ่ได้นะ เป็นโรคเก่าคุณยายคุณยายทักทาย FC เนี่ยทักทาย FC เนี่ย
อ่า
ทักทาย FC ข่อยเนี่ย
FC อยู่ในกล่อง
นะ
เออ
สวัสดีพี่น้องพี่น้อง
สวัสดี
พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
สบายดีบ่
ก็ว่า
เอายายกับหลานคือกันเนี่ย
ทางบ้าน ถามเดี๋ยวสบายดีบ่ทางบ้าน
เขียววะ
สำบายดีบ่อยู่บ้าน
เออทางอยู่บ้านทางผีสบายดีอยู่บ่เจ้า
สำบายดี
สบายดีอยู่เนาะ
เออ
มีมีแห้งมีเหี่ยวอยู่
อยู่ดีมีแห้ง
มีดีมีแห้งเออไว้ฟังเจ้าแน่
เออ
ขอให้อยู่ดีมีแห้งกันเด้อ
เออขอให้อยู่ดีมีแห้งคือกันเด้อ
เออ
ยายก็ให้เศร้าให้เศร้า
เออ
เจ็บแข้งปวดขา
เออเจ็บแข้งปวดขาให้เศร้าแล้วว่ะ
เออ เออ
เมื่อบอกว่า
ฮะ
ยายกับหลานมันคือกันเด้อ
เอายังคือว่าฉันคือโอ้
เขียวเขียว
ว่าหนาคือกัน
เออมากันเหรอ
แม่น
แขวว่ากันเข้าว่ายายกับหลานอันแขวแขวว่ากันเลยว่า
เออ
แขวร้อนบ่ล่ะ
แต่ว่าขี้หาห่างๆบ่
เออมันจะพวกแขวห่างมันแล้วว่าเป็นน้ำมันกำพันพี่น้อง
บ่แม่นดอก
หันไปหาแม่แม่หลานหน่อยลูก
บ่แม่นจักแม่น
อืม
อย่ามาเป็นน้ำกรรมพันธุ์เถอะ
เอาคิดว่าเถอะ
อันผู้นี้คือหลายแต่ซั่น
อ่าเอาพวกนี้ไม่หดแขวไม่หดเล็กความพวกนี้
หลายโพดสิแบ่งให้คันแบ่งให้ผัวได้แบ่งให้แล้วพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคุยกับยายก่อนใส่ตู้เย็นไว้ยายนี่ร่องกอง
เอาใส่ตู้เย็นไว้
เออ
เที่ยวใส่ตู้เย็นไว้เด้ออันแกงเฮ็ดนี่เดี๋ยวใส่ใส่ไว้ในถาดปลาเขาเด้อ
เออ
ยายกินมันกล้องมาไหน
กล้องก็นอนอยู่หั่นล่ะ
ยายเคี่ยวมาบ่บาดนี้
เยี่ยมมาก
คือฮอดอัน
ลองลองอยู่บ่
บ้าเคี่ยวบ่เป็นยายอันหยังก็โอ้บ่แม่นยาทวดยาทวดน้องพลอยมากมากเด้นี่ มาเล่นนะยายนะยามใดมันตำหมากด้วยตัวนี้ตำอยู่ไว้ยายรู้บ่ได้ตำ
ตำมากเลย
โอ้พุ่นเด้โคสากหน่อย
จะเคี่ยวบ่
ตำให้ซื่อๆ
เอามาให้ไทยให้เป็นผู้เคี่ยวดิล่ะ
ตำให้เจ้าเขียวเนี่ยจ้ะ
บ่ได้ใส่ร้าย
เออบ่ต้องทาลิปตัว
เฮ็ดบ่เกิดบ่แม่อยู่พี่
เกิดและเว้ยผู้เขาได้เขาได้คักแต่ตัว
เนี่ยแม่เรามาใส่คือบ่ได้สั่น
โอ้ย แม่มึง ไปทั่วที่มองมันเกิดบ่มา
เออ
เมื่อคืนก็ว่าสิไปโทรมาผันบ่รับโทรศัพท์
มันก็บ่ บ่ไปเอามาทั้งที่
วันเสียวไข่มาให้ยามใดก็ได้บ่ทันนั่น
อี อีหนูหน่อยว่าอั่นโทรมาแต่กี้ว่าสิไปทางพุ่น
เขาเจ้า ฮะ ตั้งเลยไป
บานมาทางพี่หายหนูพี่ ไปฮอดโลก
โทรหาเราอยู่เมื่อคืนเราบ่รับว่าว่ามันเราออกมาหาเห็นแล้วบ่ไปว่าย่านนี่ว่าบ่รับโทรศัพท์ข่อย
เอาก็ออกมาหาทางพี่ก็บ่ได้ได้แต่เฮ็ดไข่
สนใจได้บัดนี้สนใจเด้อ
ไม่งั้นจ้อยสนใจบ่
เอามันมาแหลกกับบ่จังเคี่ยว
เอออันเอาบอกว่าบอกว่าแปลว่าสวนยางห้วย
สวนยางมอดอ่ะ
เออ
เป็นใหม่
โอ้ยเห็นเอาดูมันออกดูแต่มันออกหลาย
ชูมือเอาโลดเมื่อวานก็ได้มื้อนี้ก็ได้มื้อนี้ได้ขายสองกิโลพุ่น
เป็นใหม่ เพื่อเพิ่นอยากเคี้ยว
อ๋อเดี๋ยวร้านไผ่เขียวบ่กระโดดเขาอยู่ร่องมึงอ่ะ
บ่เคย
บ่เกี่ยวดอก
มาเป็นหยังผู้เฒ่าก็เขี่ยวเขี่ยวหมากถามกัน
มัน
เขี่ยวหมากได้อายุจักปี
โอ้ยแต่
จำความเลย
โอ้ยว่าบ่ทันโดนดอก
เป็นสาวบ่
บ่นี่วัง
มันสิยำได้แม่มีแต่เหล็กโอ้ยมีแต่อันไม้
บ่
อันวังนี่ล่ะวังไปเฮ็ดไร่
เออเฮ็ดไทย
ตำมันก็สินุ่มๆ
เออวังเฮ็ดไร่อยู่ภู
เออ
อันไปเฮ็ด
เขี่ยวหมากหาเขี่ยวเพิ่นบ่
เกี่ยวนำแม่แหวน
เคี่ยวแม่อ้วนเจ้า
เดี๋ยวเขาบ่เขี่ยวเทื่อเด้
เขียวบ่มีเราก็เคี่ยว
บ่มีหม้องยำ
บัดนี้ผู้เฒ่าซุมื้อเขาเจ้าก็สิเขี่ยวบ่แล้ว เจ้าสามารถจะเขี่ยวบ่เจ้าเด้
อืม
บ่นะ
บ่มีผู้เกี่ยวเศร้าแล้วดิเห็นซุมื้อคนเศร้าหลาย
อ้าว ฮะ เขี่ยวเพื่อหยังเพื่อให้มันแข็งแรงบ่
บ่แล้วมันสมแขวสมปากเคี้ยวไปซั่น
สมเขียวซ้ำกับผู้เขาเจ้าสูบยาติ
เออ
กินข้าวอิ่มก็สูบยาบ่
กินข้าวอิ่มแล้วก็
สมเขียว
สมแขวไปเคี้ยว เคยเคี้ยว
เออ พอนางพะเยก็
ผู้สูบยาก็สูบ
ไอ้ที่เขาอิ่มก็สูบยา
อืม
เออ บาดนี้ก็คือจะเคี้ยวก็เคี้ยวมันอยู่ซื่อๆมันก็สมแขว
จักล่ะบัดห่าเฒ่าสิคิดส้มปากเด้
โอ้บ่เคยเคี่ยวก็สิบ่เคี่ยวแหล้วเนาะ
กินแล้วบ่เข้านี่
กินแล้ว
มาบ่ไปเจ็บไข้เจ็บคิงอีกตัวไปวัดอยู่บ่
บ่
ฮะไปบ่ได้แล้ว
ไปอยู่วัดพระ
ใส่ไม้กระเท่าใส่ไม้กระเท่าอยู่บ่นี่
ใส่แล้วเนาะ
บ่
บ่ใส่ไปได้เพราะคาพืบติ
อืม
มันก็สิได้นั่ง
บ่ได้กินยาตัวมียากินอยู่บ่
กินยาพาราเนี่ย
กินให้ยัง
หน่อยว่ากินมันก็ไปได้สบมันปวด
มันปวดบ่เฮ้ย
เย็นแห้งคัดหัวเข่านี่
นี่บ่ต่อยบ่
อืม
อืมมึงนี่
หมู่แหงว่าไป
หึ
มึงมือสิเขาบ่มือไกล
อัน
มันเป็นหยังอะ
ไปอัน
ฮะ
เอายามากินเถอะว่าซั่น
เบิ่งมือติล่ะ
ตำหมากหลายบ่
ผู้ใดก็มาถาม
บ่เบิ่งข้างนี้เด้อเบิ่งข้างนี้ข้างนี้เบิ่งเอาอันนี้ธรรมดาเลยเบิ่งข้างนี้บัด
อันนี้มันล็อกนี่นี่
มันล็อกเห็นบ่เห็นบ่
อืม
มันไปเมื่อล่ะ
ผู้เฒ่านะ
นิ้วล็อก
คุณยายถามว่ายังเป็นมาได้
เออมันนิ้วล็อกนะผู้เฒ่า
อัน หมู่เพิ่นมาถามยาหมู่เพิ่นว่าไปซื้ออีกเถาะว่าซั่น
โอ้ยาบ่
ซื้อมากินแหน่ว่าซั่น
ยาหมอแสงบ่
เออ
เจ้าบ่กินซั่นบ่
อืม
ฮะ
บ่มันหมดแล้วก็บ่ได้กินเนาะ
โอ้เออเดี๋ยวจะไปซื้อให้ดอกว่างๆเดี๋ยวไปซื้อให้ หมอแสงยุ่นหมอเขาไปซื้อนะจอยยุ่ยไอ้ทางมันจิ๊บจ่อยไหมลูกจิ๊บจ่อยเรียนหนังสือไหมโรงเรียนไอ้หยังก็
อยู่บ้านโชค
เอออยู่โรงไอ้อยู่โรงเรียนมันย้อนบ่อ่าเบ้อ
เขาเรียกว่าญ้อ
สดมากนะมึงที่ไหนพี่น้องวิถีชีวิตของผู้เฒ่า สมัยก่อนใส่เป็นไงดีซะก่อนมาดูเฮ้ยเพิ่งเพิ่ง <laughs> เอาอ่ะกินโอ้ยกินหมากละเรามึงอยู่เฮ้ยเอ้ยเห็นหน้าสันมาไปเดี๋ยวเห็นหน้าสัน
บ่บ่เคยเกี่ยวเกี่ยวเฮ็ดหยัง
เชียวเฮ้ยถามมาตอนเกี่ยวหมากเนี่ย
เจ้าเพียงเขี้ยวเจ้าบ่มีแข้ว
โอ้ยแต่เดี๋ยวนี้เขาเกี่ยวจะกินกันยากอยู่ถอยอย่างนี้นะ
นะ
สีเขียวหมากวะนี่
มันเหี่ยวออกหมดแล้วจ้ะ
ไอ้เจี๊ยเป็นแล้วเขียวคือหมูคือไอ้เจี๊ยเป็นเขียวแล้ว
อะ เอามาโอ้ยเป็นบ้าว่ะ
เจ้าว่ามัน เจ้าว่ามันเฒ่าบ่
เออ
เอามาเอามาก็ตำให้เลาวะ
บ่ ยาแล้วก็อั่นยาทวดอยู่กาฬสินธุ์แล้วก็อั่นยำอยู่หนูลองเอามาใส่ปากแล้วมันมันฝาดมันแหมงอ่ะ
ฮะ อ่อน เออ เออมันฝาดน้ำหมากตัวแม่หมากกันไว้ยาย
อืม
มันฝาดน้ำหมากว่ะ
เคี้ยวบ่เป็น มันกัดปากเด้ผู้ลางคน
มาเยี่ยม อ่า
มันเป็นปูน
ปูนเนาะปูนขาวแม่นบ่
วันนี้ก็มีโอกาสมาน้องไม่น้องเนาะได้มามาเยี่ยม
ปูนแดงๆ
ก็แล้วแต่ผู้เกี่ยวปูน
คุณยายยายเฒ่า
เขาจะเอาเอาปูนขาวบ่
ขาวปูนแดง
น่ะ
ใส่
อืม
ปูนปูนแดงลองคน
แล้วแต่ผู้
มาถาม
ใบพลูมัน
สิเกี่ยว
ข่าวข่าว
ก็หอมบานใบพลูมันก็เผ็ดได้บาน
อ่า
มันก็เผ็ด
ฮะ
มันก็บ่แต้มหลายเพราะมันกัดปากเนาะ
อ๋อใจแล้วว่าเจ้าเคยเขียวด้วยสัน
บ่เหาะขอยดมเบิ่ง
โอ้ยก็ปูนขาวใส่บ่
ใบพลู ใบพลูปูน
ปูนขาวใส่
เทิงปูนเทิงผู้แหละเนาะ
อ่า <laughs>
อืม
ใส่บักหมากบานบักหมากก็แห้งฝาด
ยายเฒ่า ผมไหวพี่น้อง
เทิงคูนพร้อม
อันนี้ อันนี้ตอนเป็นสาวพี่น้อง
แก่นคูนพร้อม
เฒ่ามากเป็นจั่งซี้
โอ๊ย
อันนี้เป็นสาวพี่น้อง
เดี๋ยวสิไปดึงตาขึ้นอยู่
เฒ่ามากเป็นจั่งซี้ <laughs> ดึงไว้อยู่เฮ้ย
โอ้ย
สิได้อยู่อะ
โอ๊ยก็เฒ่าปานพี่แล้วก็สิบ่เฮ็ดล่ะติ
เจ้าเห็นเบ็ดอยู่บ่
ฮะ
ก็เอาเบ็ดเกี่ยวไว้แล้ว
บ่จะคงว่าย่ำเฒ่ามาเป็นปานมันใหญ่พี่บานรักยิ้มเจ้าอยู่จั่งใดล่ะ
โอ
มันสิมันสิบงมันสิบ่หยิกมันสิบ่ซี่ลงไปฮอดพุ่นบ่รักยิ้มล่ะ
้ โอ้
ใส่ยิ้มมือเลยยิ้มมือเลย
คือเนี่ยสังเกตเนาะ
ก็สิเหี่ยวไปตามกาลเวลานั่นล่ะ
กินข้าวแซ่บอยู่ยาย อ่า กินข้าวแซ่บอยู่บ่
แก้มนุ่มแท้ๆได้อล่ะ
ฮะ
กินข้าวแซ่บบ่
เหี่ยว
เอ้ยก็ครับแซ่บครับบ่ไปซั่นล่ะ
อ่าคุณยายคุณยาย
อืมเฒ่าเนาะ
อืม
เดี๋ยวซื้อบักมาให้กินกินได้กินได้อยินบ่นี่
อ๋อบักขามบ่เป็นหน่วย
กินได้
เอาบักขามเป็นหน่วยตัว
บักหมากซื้อมาให้เสียนไปธุระยโสตัวเดี๋ยวมื้อน่าสิซื้อไปซื้อให้ดอกไอ้มันมันต้องแสงว่ะเฮ้ยหมอแสงไหมเห็นบ่
อืมบ้านโซง
ฮะ
บ้านโซงซั่นล่ะ
ซื้อหมอน่ะหมอแสง ยาหมอแสงเห็นบ่
เออ อือ อือ
ยาแก้ไอ้รูปตอยยาแก้อั่น
อาจจะปวด
ยาแก้อั่นโรคเก่าเห็นบ่อืมเป็นโรคเก่าแล้วไหมนี่เป็นโรคอัน
แล้วจัดให้โลดดอก
เศร้าเวลฮะ
คันไปถ้าจัดให้โลดดอกยาแก้ปวด
เออ
อืม
หาไป
อิหยัง
มาส่องงานเฒ่าเกี่ยวหมาก
ฮะ
เขียวยังเลยนี่แหละพี่น้องเนาะมีโอกาสมานี่แหละพี่น้องบ้านครับที่ถ้ามีแล้วบ้านยายตะกี้โอ๊ตกับโอ๊ตก็อยู่นี่แหละ
ให้น้องพลอยบอก
ฮัลโหล
ฮะ <laughs> มากันเนาะเรื่องคักมากันอะไร
กดโทรเองเลยนี่
แล้วทีมซี่ถามเรื่องว่ายายอยู่กับไผยายอยู่กับร้านนะครับร้านนอนเล่นเกมอยู่ในเฮียนนี่พี่น้องอืมเมื่อนเมื่อนว่าลูกไปไสร้านนอนเล่นเกมอยู่ในเฮียน
มันเวทก็มาดิ
ฮะ
เวทก็มาดิ
เบียดมาจะหาแล้วว่า
บ่
พูดนอนอยู่
อยู่บ้านสวนเห็นก็น้องมากิน
อันนั้นอำเภอเพิ่นก็มาดิ
นอน นอนอยู่ไส
นอนอยู่อันหยังเขา
รีสอร์ท
เออรีสอร์ท
ไปไปนอนกับผู้ใดล่ะ
มันก็ไม่ยิ่งแหละเนาะ
<laughs> นั่นกูสาวมันบ่ ก็ไม่ยิงเลยว่ะโอเค โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่องโอ๊ดเยาว์ชาแนลด้วยนะครับ แล้วก็โอ๊ดเยาว์ชาแนลแฟนเพจพี่น้องมาเล่นบ้านใหญ่
แต่มันมาผู้เดียวมาสิ
กลับมาหรือเปล่า
มาอยู่เฮียน
เออโอเคพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้ว สวัสดีครับ
ก็ให้ยายปิดคลิปนะ
ได้ไปคลิปนะ
บ่อั่นไลฟ์สดโอ้เจ้าคือบ่โทรโทรไลน์มา
บอกบอกพี่น้องนะ ลาไปก่อนมาสิ
ฟังได้ก็
ลาไปก่อน
ลาไปก่อน
<laughs> กดกดติดตามไปเลยบ้างสิ
พ้อกันใหม่
เออก็ติดตามให้เบิ่งนี่เด้อ
เสนาพอกันไหมบ้างสิ
เดี๋ยวหน้าพอกันไหม
เออ
เออเดี๋ยวนี้ก็พอเดี๋ยวนี้ห่วยกันยักสิวางเลยเนาะ
เที่ยนี้ก็พอเที่ยนี้
โอเคพี่น้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ